ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน มีพระอีกองค์หนึ่งครับ เนื้อสวยมากครับ อยากให้สมาชิกช่วยบอกด้วยว่า พิมพ์อะไรชื่ออะไร สมาชิกกรุณาช่วยบอกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ